สวัสดีครับไลฟ์นี้จะมา coaching ในหัวข้อ ร้องเพลงไม่ใช่การพูดแน่นอนครับ ฟันธงเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราร้องเพลงเนี่ยเราจะต้องร้องพร้อมกับดนตรีหลายๆชนิดหลายๆชิ้นแล้วดนตรีเนี่ยเขามีความก้องกังวานความกระหึ่มหัวเสียงดงเสียงดังในเต็มไปหมดเลย พอเราใช้เสียงพูดปกติพูดไปเงี้ยสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับโอ้ดนตรีกลบหมดครับ <laughs> ไม่ไม่มีใครได้ยินเสียงเราไงใช่ไหมเออยกเว้นว่าเราไม่ได้แบบว่าฝึกร้องเพลงมันเลย ไม่มีทักษะไม่เลย แล้วก็มันจะต้องออกเทปแล้วว่าหน้าตากำลังดีคนกำลังชอบกำลังดังอย่างเงี้ยแล้วโปรดิวเซอร์ก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรหรอกนะร้องไปเหมือนพูดแล้วธรรมดาธรรมชาติแหละอย่างเงี้ยเดี๋ยวโปรดิวเซอร์ไปจัดการเออนะดัดแปลงเสียงเองไป ใช้เทคโนโลยีอะไรช่วยเสียงเร่งเสียงให้ดังเบาเสียงดนตรีให้เบาลงอะไรเงี้ยเออคือคือคือในแง่ของเอ่อโปรดิวเซอร์เขาทำได้เขาเลยต้องบอกให้เราร้องอย่างนั้นเออแต่สำหรับนักร้องที่เป็นนักร้องจริงๆเนี่ย นะเวลาร้องเพลงเราจะรู้เลยว่าการร้องเพลงไม่เหมือนกับการพูดนะครับการพูดเนี่ยเราพูดทุกคนรู้ว่าการพูดคืออะไรใช่ไหมแต่เวลาเราไปร้องร้องเพลงเงี้ยเออเราต้องฝึกฝึกให้ อวัยวะในการออกเสียงเราเหมือนเหมือนกับเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งเพื่อให้มันมีความก้องกังวานให้มีความไพเราะให้มันมีเสียงที่คมชัดให้มันมีเสียงที่แบบว่ามีน้ำหนักมีเนื้อหนังหรือว่ามีแก่นเสียงอะไรที่มันแบบว่า พอที่จะไป ร่วมกับเสียงดนตรีทั้งหลายแล้วแล้วเสียงมันไม่หายไปอะ <laughs> มันไม่กลืนหายไปอะเข้าใจว่าเออประมาณนี้นะพอจะเก็ตไหมเพราะฉะนั้นก็เลยมีการ พูดถึงตัวแรกเลยคือพลังเสียงพลังเสียงคืออะไรฮะหมายถึงว่า เวลาที่เสียงเราไม่มีพลังเนี่ยเวลาร้องมาเหมือนเหมือนพูดออกมาปากเปล่าพูดออกมาปากเปล่าเงี้ยมันมันก็จะถูกดนตรีกลบหมดมันก็คือไม่มีพลังนะเพราะฉะนั้น นักร้องทุกคนจะต้องฝึกอย่างแรกเลยก็คือพลังเสียงนะฮะให้เสียงมีพลังเวลาพูดออกมาแล้วมีพลังนะครับไม่ใช่พูดออกมาแบบเสียงอ่อยๆเสียงมันแบบว่าเออกำลังจะจมหายไปแล้วนะครับถูกคลื่นก็เสียงของดนตรีกลบหายไปเลยละครับอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ เสียงยังไงถึงจะมีพลังคมชัดเข้มอะไรเงี้ยฟังแล้วโดดเด่นขึ้นมาได้ในท่ามกลางเสียงดนตรีทั้งหลายใช่ไหม แค่นี้มันก็ต่างแล้วต่างจากการพูดแล้วนะเออแล้วทำยังไงให้การร้องออกมาเสียงออกมาเนี่ยมันมันเหมือนกับตัวเราเป็นเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งแล้วมันได้ความก้องกังวานก็ดีเอ่อ frequency ก็ดีอะไรอ่ะเอ่อความเข้มของเสียงความหนาแน่นของเสียงอะไรแบบนี้คุณภาพของเสียงอ่ะให้มันแบบว่าเออเป็นมาตรฐานเดียวกันกับดนตรีอะไรเงี้ยเออใช่ไหมเราก็ต้องฝึกใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราต้องต้องฝึกมันมันก็เป็นอะไรที่เราไม่ชินเลยอ่ะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเฮ้ยการร้องเพลงเหมือนการพูดสบายๆไปเงี้ยมันมันมันจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะสำหรับการร้องที่เป็นนักร้องที่แท้จริงเขาจะรู้ว่าเราต้องฝึกมานานแค่ไหนกว่าที่จะทำให้ตัวเราเหมือนเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งแล้วร้องออกไปได้แล้วมีเสียงที่ไพเราะออกมาได้เราต้องฝึกนานมากใช้เวลานานมากเพราะเราไม่เคยชินกับกับสภาวะตรงนั้นอย่างเช่น ทำยังไงให้มันมีเสียงก้องกังวานนะครับเหมือนกับเสียงแซกโซโฟนโอ้โหมันเสียงแซกโซโฟนก้องกังวานเพราะว่าอะไรแซกโซโฟนมันมีตัวแซกโซโฟนที่เป็นท่อยาวๆใช่ไหมเสียงมันก็ resonance ก้องกังวานอยู่ในท่ออย่างเงี้ยเออเหมือนกันเวลาเราร้องเพลงเราต้องเปิดคอแล้วก็ให้เสียงมันก้องกังวานลึกลงไปในคอในเลยหลอดคอของเราถ้ามันเสียงมันออกปุ้งออกไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเสียงแบบเอ่อออกเป็น เสียงปลายปากเสียงปลายปากที่แบบว่ามันไม่มีความก้องกังวานไม่มีความลึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบว่า เออเหมือนกับเสียงพูดธรรมดาไปนะนึกออกไหมว่ามันแตกต่างกันยังไงนะฮะสำหรับโพสต์นี้ สวัสดีครับ